เจอเรื่องอะไรไม่ดีอะไรประมาณเนี้ยวันนี้ก็เลยแบบอืมก็เลย feel อะไรประมาณเนี้ยเธอก็เลยแบบ <laughs> น่าเธอจะมาขายเสื้อด้วยเธอ <laughs> นะเป็นเสื้อตัวนี้เลยเธอเป็นเสื้อผ้าฝ้ายเธอนะเธอเห็นไหมเป็นเซ็ตแบบเสื้อตัวนี้จะเป็นสำหรับคนที่แบบ plus size แล้วแบบนะเออมีไซส์ให้เลือกเลยค่ะนะมีหลายสีให้เลือกเลยแล้วก็มีแบบเป็นกางเกงด้วยแต่กางเกงต้องดูไซส์นะเพราะว่าเป็นกางเกงมีไซส์เดียวเป็น free size กางเกงนะเออนะตัวนี้มีกระเป๋าด้วยเธอเห็นไหมนี่ นี่มีกระเป๋าตรงนี้ด้วยนะเธอสนใจจิ้มในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะเธอใส่สบายมากเลยเป็นเนื้อผ้าฝ้ายพันผ้ายืดอย่างนี้เลยนะเธอ เธอรู้ไหมฉันคิดถึงแบบ ตัวเองคิดว่าตัวเองลำบากประมาณเนี้ยเธอฉันคิดว่ายังมีคนที่ลำบากมากกว่าเราเยอะเลยเธอว่าไหมเนาะฉันแบบตอนฉันเครียดเวลาฉันจะตัดคลิปอะไรประมาณเนี้ยเธอโทรศัพท์คือแบบกระตุกมากคือช้ามากคือจะโหลดโน่นโหลดนี่อย่างเงี้ยฉันคิดถึงแบบคนที่แบบ เนาะลำบากกว่าเราประมาณโทรศัพท์แย่กว่าเรายังมีอีกนะถือว่าไหมเนาะฉันเลยคิดประมาณเนี้ยเธอเนาะเนี่ยอย่างน้อยเราก็โชคดีแล้วนี่ยังมีโทรศัพท์ที่แบบ ยังพอใช้ได้อยู่ประมาณเนี้ยเธอฉันว่าไปอย่างนั้นนะฉันก็คิดคิดคิดอะไรเธอ รู้ไหมเธอฉันตัดคลิปมัน ประมาณสามสี่ชั่วโมงเธอรู้ปะนะฉันถ่ายฉันถ่ายแป๊บเดียวถ่ายประมาณสิบห้านาทีแต่ใช้เวลาตัดประมาณสองสามชั่วโมงเธอเพราะว่าโทรศัพท์มันโหลดช้ามากเธอแต่ฉันก็คิดไปให้กำลังใจตัวเองยังมีคนที่แบบลำบากกว่าเราอะไรประมาณนี้เธอเนาะ เธออุดหนุนฉันด้วยนะเธอเสื้อเธอใส่ดีมากเลยนะเออร้อยห้าสิบเธอเป็นเซ็ตแบบกางเกงขาสั้นแล้วเป็นเสื้อเสื้อมีไซส์เดี๋ยวกางเกงไม่มีไซส์นะเธอนะเออถ้าใครสนใจก็ซื้อได้เลยนะจ๊ะเธอนะลองเข้าไปดูไซส์ในในก่อนก็ได้นะเธอเพราะว่าฉันจำไม่ได้ฉันฉันไม่อยู่ตะกร้าอยู่ดีฉันก็อยากถ่ายฉันก็ถ่ายเลยประมาณฉันคิดถึงเนี่ยบางทีแบบเออเวลาแบบน่าคิดถึงแบบอยากได้โทรศัพท์ใหม่อะไรประมาณนี้เธอแล้วแบบ คิดถึงคนที่ลำบากกว่าเราเนาะแบบสงสัยคงมีอะไรประมาณนี้เธอนะนะทุกคนนะช่วยซื้อของฉันหน่อยเลยฉันได้เอาตังค์ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่เธอนะโอเคไหมนะเป็นเสื้อนี้เลยเธอโอเคไหมนะฉันปักตะกร้าไว้แล้วนะทุกคนนะเอ็นดูฉันหน่อยนะเข้ามาดูไลฟ์สดฉันด้วยแชร์ไลฟ์สดทุกวันเลยบ่ายโมงถึงสี่โมงแล้วก็ตอนสี่ทุ่มตอนถึงตีสองหรือว่าตีสามก็ค่ะนะหรือว่าตีสี่เพราะว่าบางทีอาจจะลากยาวถ้าเกิดว่าลูกค้ายังอยู่เรามาฉันก็ลากยาวเลยเธอนะนะทุกคนนะบ๊ายบาย